รสชาติ กลิ่น แต่เนื้อสัมผัสเนียนมากๆ เนื้อสัมผัสเนียนมากๆครับ นิ่มมาก รสชาติ รสชาติดีมากครับ โอเคครับ วันนี้จะพามาดูละมุดยักษ์นะครับ มาจาก Oasis นะครับ สวน Oasis Garden Organic Product from Oasis Garden นะครับสำหรับผลไม้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเพิ่งมาถึงนะครับเขาให้ถ่ายคลิปแกะก่อน ว่าผลเสียหายไหมกระทบกระเทือนไหมระหว่างการขนส่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเอาละนะครับละมุดยักษ์ละมุดยักษ์ เดี๋ยวมาดูว่าลูกเป็นอย่างไร ทานได้หรือยังนะครับ แล้วทานแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันอ่ามาแล้ว มาแล้ว นี่ครับหนึ่งลูก นี่นะครับละมุดยักษ์ละมุดยักษ์ละมุดยักษ์ทีนี้เขาบอกว่าทานได้หรือยังเนี่ย คือจะต้องต้องบีบดูก่อน ต้องบีบดูก่อนนะครับ ถ้าใครได้มาแล้วนะ จะต้องบีบดูก่อนสักนิดนึงว่าเขานิ่มหรือยัง ถ้ายังแข็งอยู่แสดงว่าอ่าแก่แล้วแต่ยังไม่สุกนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผ่า แบบนี้ยังแข็งอยู่นิดนึง แก่แล้วแต่ยังไม่สุกนะครับ แก่อย่างไร เขาบอกว่าให้เอาเล็บสะกิดสะกิดที่ผิวเขานิดนึง นี่สะกิดที่ผิวเขานิดนึง เนี่ยเนี่ยอ่าสะกิดที่ผิวเขานิดนึง ถ้าเขาออกเป็นสีแดงๆแบบนี้แล้ว แสดงว่าแก่แล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งผ่านะ ยังไม่นิ่ม ต้องรอให้นิ่มอีกนิดนึงก่อน อาจจะสักวันหรือสองวัน เดี๋ยวถ้ามันนิ่มแล้วเมื่อไหร่ จะมาผ่าและชิมให้ดูนะครับว่าละมุดยักษ์รสชาติสีสันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลูกนี้เดี๋ยวรอให้เขาสุกก่อนนะครับ อันนี้แก่ละแต่ยังไม่สุก เดี๋ยวให้ทานกัน โอเคครับ จากออร์แกนิกอ่าเขาเรียกว่า Organic Product from Oasis นะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบคุณครับที่ส่งมาให้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับละมุดยักษ์ที่ผมเคยให้ดูเมื่อครั้งที่แล้ว วันนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ แล้วก็มันจะนิ่มแล้ว แต่รู้รู้สึกว่ามันเหมือนมีการกระแทกเข้ามานิดหน่อย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะช้ำๆนิดๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณก่อน ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ ที่ส่งมาให้ให้ทานนะครับ จากเอ่อออร์แกนิกเอ่อเขาเรียก Organic Product from Oasis Garden นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ถ้าใครสนใจจะสั่งทานนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด สาม สาม แปด แปด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด สาม สาม แปด แปด ห้า อ่ะ กล่องสวยงามแพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ มีฟางมีอะไรห่อมาให้ด้วยเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองมาผ่าดูซิเขาบอกว่า ก่อนจะทานเนี่ยต้องให้สะกิดดูก่อน แต่นี่มันจะนิ่มมากไปแล้วผมว่านะ เดี๋ยวผมจะลองผ่าดูก่อน คือ มาวางไว้หลายวัน คือมันยังแข็งอยู่ ผมก็เลยยังไม่กล้าผ่านะครับ ที่ก้นเนี่ยจะแข็งหน่อย เอาละ ทีนี้เขาบอกว่าเนื้อจะเหมือนแซลมอนเลย เขาให้ผ่าอย่างนี้ เวลาผ่าละมุดจะต้องผ่าโดยรอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง เอาละ เสร็จแล้ว อึ๊บ ค่อยๆแบะเนื้อดูนะครับ อึ๊บ โอ้ย สงสัยด้านบนมันจะช้ำจริงๆนะครับ ด้านบนมันจะช้ำจริงๆ ก็ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่า ให้เอาช้อนตัก เดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อน ลองชิมรสชาติจากด้านล่างก่อน โห แต่หอม หอมมากเลยครับ เนื้อแดงเป็นแซลมอนเลย หอมมาก คล้ายๆละมุดบ้านเรา รสชาติ กลิ่น แต่เนื้อสัมผัสเนียนมากๆ เนื้อสัมผัสเนียนมากๆครับ อร่อยมาก เดี๋ยว อร่อยจริงๆ นี่ เอางี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อร่อยเพราะเขาส่งให้ทานฟรีๆนะครับ ผมซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็บอกว่าช่วยรีวิวให้เขาด้วยถ้ามันอร่อย อืม อืม อร่อยครับ เนื้อจะแดง แล้วก็เนียนเลย เนื้อแดงเนียนละเอียด แล้วก็ นิ่มมาก รสชาติ รสชาติดีมากครับ ใครที่ชอบทานละมุดนะ แล้วรู้สึกว่าทานละมุดบ้านเราเนี่ยมันจะไม่เต็มปากเต็มคำใช่ไหมครับ แต่ถ้าทานละมุดตัวเนี้ย มันรู้สึกอิ่มนะครับ มันเต็มปากเต็มคำ มันเนี่ยอย่างสามช้อนเนี่ย อืม อืม มันหวาน หอม ผมชอบความหวานครับ หวานหอม แล้ว แล้วมันมีความรู้สึกว่า กลิ่นหอมมันอยู่นานครับ เวลาเราเคี้ยวไปเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมมันจะอยู่นานมาก อืม ที่ดำๆเนี่ยก็ไม่ได้เสียนะครับ นี่ที่หุ้มเมล็ดเขา อืม ผมชอบความหอมของเขาอะครับ มันจะหอมนานมาก แล้วที่สำคัญรู้ไหม เมล็ดเนี่ย เนี่ย เมล็ดเนี่ย พร้อมปลูกแล้วครับ นี่เมล็ดเขา ปกติที่ผมเห็นขายอยู่ในทั่วไปนะ จะเมล็ดละประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาท เมล็ด เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับ นี่เราก็จะได้เมล็ดไว้เพาะปลูกด้วยส่วนหนึ่ง อ่า นี่ในส่วนของเมล็ดนะครับ แต่ผมติดใจมาก รสชาติ รสชาติเหลือเชื่อครับ รสชาติเหลือเชื่อจริงๆนะครับ เอ่อ อร่อยมาก ละมุดยักษ์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อแดงเหมือนแซลมอนเลย เขาบอกว่าเนื้อเหมือนแซลมอนเลย แล้วก็ อืม ชื่นใจครับ โดยไม่ต้องแช่เย็นเลย ชื่นใจมาก อร่อยครับ อืม อืม เออ ตอนแรกผมไม่คิดว่ารสชาติมันจะอร่อยขนาดนี้นะ จะบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังครับ มัน มันหอมอะ ผมชอบความหอมที่มันอยู่นานมากใน ใน ในเวลาเราเคี้ยวเรากลืน แล้วก็เนื้อสัม เนื้อสัมผัสคือมัน มันนิ่มมากนะครับ มันนิ่มมาก เนื้อมันละเอียดอะ เอาง่ายๆ อืม สุด สุดจริงๆ รสชาติสุดจริงๆครับ อร่อยจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสายพันธุ์ อ่า อะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจำ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อสายพันธุ์ไว้ให้นะครับ แต่อร่อยครับ ซาเปโต้หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอ่อ Organic Product Farm นะครับ Oasis Farm อ่า โทษที Oasis Garden นะครับ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ กาญจนดิษฐ์ ใช่ไหม อ๋อ อำเภอวิภาวดี โทษทีครับ วิภาวดี กาญจนดิษฐ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด สาม สาม แปด แปด ห้า นะครับ ใน Facebook ก็จะเป็น Oasis Garden เลย มีผลไม้แปลกๆ มีผลไม้ดีๆ ที่ไม่ได้มีในบ้านเรานะครับ เป็นผลไม้ที่นำมาปลูกในบ้านเราเองด้วย แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าอร่อย นี่ยัง ยังแบบ อื้อหือ ติดใจเลยครับ อร่อยจริงๆ เยี่ยมครับ เนื้อมันนิ่มมาก หวาน หอมเนื้อละเอียด สุดยอดครับ